โยและนี่คือเสียงของ Jakkaphat นะครับผมก็อยู่กับนะฮะซีซั่น6นะที่อัปเดตเข้ามานะครับผมแล้วก็มาพร้อมทั้งนะครับ skin นะฮะ Renoir นะครับผม นี่นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับผมเซตนะฮะ เหล็กสำรองนะครับผมก็จะมีนะเบเล่เหล็กนะครับผมแว่นตาเหล็กนะครับผมนะฮะแล้วก็นี่เวลาเข้านะล็อบบี้นะครับผมก็จะเดินแอ๊กนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับท่ากอดอกนะฮะ XR Smart Dog ครับผม นะครับผม แล้วก็มีนะครับสายโยงบ่านะครับ M4 นะครับผมนี่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยครับหมวกรถถังนะครับ skin นะครับปาการฟ้านะฮะมาดูส่วนของ skin ปืนนะครับผมก็จะเป็นนะครับ RPK ป้อมปราการนะครับผมก็แบบ นะสายแบบแท้งๆรถถังเลยฮะวิ่งชนนะฮะ นี่นะครับผม ถือว่าเท่นะฮะสำหรับลวดลายนะครับผม สวยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับ AN สายฟ้านะฮะ นี่เลยครับผมก็จะมีผ้าพันนะฮะบางส่วนนะครับผม นะครับถือว่า เท่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ VSS นะครับผม นี่เลยก็จะเป็นลายพรางนะฮะ นี่นะครับ VSS นะครับผมสเปรย์นะครับเหล็กสำรองนะครับผม แล้วก็ของแต่ง นะครับ นี่นะ skin ของแต่งนะครับ โอเคก็ราคาเหมาตู้นะครับผมก็ 2,499 บาทนะครับผมสามารถจัดกันได้นะที่ ZGOLDTH นะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout นี่เลย ZGOLDTH รับเติมเกมมือถือ เติมผ่านเว็บแพ็กเกจโคตรถูกโคตรคุ้ม เติมเกมมือถือต้อง ZGOLDTH ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มาดูนะครับบรรยากาศนะครับกับการใช้ skin ปืนนะครับผม Renoir นะครับผมมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง
อ้าวเจอเพื่อนด้วยเหรอ
นะครับผม
นำไประบุ ระบุ
มาเกิดตรงนี้ด้วยเฮ้ยแม่งใกล้ๆใกล้ๆเปล่าวะ ใกล้ๆ safe ปะ ไม่ได้เอากุญแจมา
มีรถมามีรถมา มีรถมา
โอเคโอเคมีรถมานะครับมันจะไปปั๊มน้ำมันว่ะคนดู ถ้าเกิดมันจอดเราก็ต้องเล่นอ่ะ
ลงเลย
เฮ้ยมันเห็นผมป่าวะ มันจอดบอกว่าคนดู ไปครับผม ไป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 
ล็อกไม่ได้ลง
ตุกมากเลยวะ
ที่เป็นจ็อบ จ็อบเยี่ยม
เฮ้ยกระตุก โอ้ยได้ของดีว่ะคนดู ได้แล้ว50,000จานข้าวหมา50,000แต่ผมกระตุกมากเลยวะ ได้ข้าวหมามาครับจานข้าวหมา โอ้ยสี่ช่อง
ช่องว่ะ
โอ้โห สวยงามครับ กระตุกจังวะผมอ่ะ อ้าวเพื่อนเราตาย บอดมาไววิน ตายหนึ่ง มึงไม่ยิงมันนะ มันยิงผ่านบานเองเองไม่ยิงมันนะ ตายไหมเนี่ย
ตาย
<laughs> มันวิ่งผ่านไม่ยิงมันนะ กูยิงต้นหนึ่งตายแล้วเนี่ย
ยิงแม่เรียบ ยิงแม่เรียบ
<laughs> อ๋อโอเค
เดี๋ยวผม
โอ้ยมีคน ผมกระตุกมากเลยคนดู คนดู
เหี้ย
ครับนานแล้ว มัน ผมรู้อยู่ว่าทำไมถึงจะ active อยู่
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โห
กระตุกมากเลยนะ
กดตอน ตรงนี้มันฟาร์มแล้วไม่ใช่เหรอ
มาเปิดเซฟ
กดฟาร์มเลย เฮ้ย
ใครย่อง มีคนย่องน้อง วางกระเป๋าไว้ก่อน หนัก
ดูไม่เห็น
คนนั้นเนี่ย คนมันย่อง สักห้องหนึ่งเนี่ย เพราะว่ามันย่อง
อยู่ห้องด้านใน เฮ้ยชั้นสามชั้นสาม
เดี๋ยวพี่เคลียร์ระเบิดแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งรีบไปจัดการเอง
บอทบอท เหี้ย
ขับเลยขับเลย ทางไหนใกล้กว่ากัน
ไป ทางนี้ ทางนู้น
กระตุกมากเลยคอนโดรีเกม เอากูลืมกูละกูลืมอะไร วางกระเป๋าไว้ก่อน หนัก ลืมของ ไอ้เหี้ยโอ้โหกูทิ้งของทองไป
ของอะไร
ของทองอ่ะเออไม่งั้นออกเป็นแสนละ เดี๋ยวหลงทาง
Enemy detected.
เฮียรถถัง
ทีมแพ้ไม่ใช่ทีมแดง
เด็กของคนจีนต้องศึกษาภาษาจีนนิดนึง
โอ้บอสเกิด
เดี๋ยวมันโดนปาระเบิดใส่ โอ้โหเกิดเชี่ยมาก
เนี่ยรถมาอยู่
นะ
เดี๋ยวตั้ม
เราหรือเปล่าประเด็นหลัก
ฮะอะ
เอ้ยเอ้ยถึงมันจะเอาเรา อ่ามันจะเอาเราอ่ะ
จอดกูลงนู่นเลย
เฮ้ยเล่นผมเฮียเล่นกูอะ
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเดียวตัวเดียวสวย แล้วมันจึงยิงผมก่อนอ่ะ
พี่จีน ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ไปเลยไปครบให้
มันตัวเดียวเนาะ
ทีมมามีทีม
ไม่ เว้ย
ไหม
มีแขกมามีแขกมา
โอ้โห แม่งเอ
ทีมไหม้
ยแล้วมันยิงกูก่อน งานงอกข้อไก่
แกมีเสียงยิง
ไหมอยู่บน ใช่ไหม จอดจอดจอด จอดเข้าตึก
เฮียแข่งวิ่งว่ะ
เฮียไม่รถแดงเหรอวะ
กี่ตัวแกกี่ตัวมีกี่เสียงอ่ะ102ว่ะ
เนี่ย ในข้างในเนี่ย
สี่ สี่หรือสองสองแล้ว
อุ้ยหลายตัวจังวะ
สี่
โอเค
ครบตี้
ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้โห
สวยสวย ระเบิดแกระเบิด
ตกลงเลยได้บ้างหมอบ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 ดิตรงหน้าต่างอะหมอบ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 
ไม่มันยิงทะลุหน้ามันยิงทะลุหน้าต่างได้มัน ขอมุมก่อน เนี่ยดักตรงประตูเลย
อุ้ย MK เหรอวะ แกเจ็บหนักเหรอ
ใช่
ใช่โดนแขนสองข้าง
มันตายหนึ่ง
อะไรวะตรึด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  อะไรวะ
เซตน่าจะสี่ตัวนะ
ตายหนึ่งเหลือสามละ
เอา สามตัว
มาดู ทีมแดง อ้าวทีมแดงตายแล้วอ้าว
ใจเย็น
ไอ้ทีมแดงตายจริงดิ
เหลือสามตัวงานงอกข้อไก่ มันมองเห็นผ่านกระจกกูปะเนี่ย กูว่าแล้วมันมองเห็น โอ้โหมันมองไม่เห็นเราไม่เห็นกระจกอะ